สบายดี LT Vision สนามบินสามเหลี่ยมทองคำเตรียมเปิดพฤศจิกายนนี้ ท่านหงคำอุดมจิตหัวหน้าโครงการสร้างสนามบินนานาชาติบ่อแก้วในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเปิดเผยถึงการก่อสร้างโดยรวมเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีสามเนื้องานหลักที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบด้วยเส้นทางขึ้นลงของเครื่องบินหรือรันเวย์เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างรันเวย์กับหลุมจอดหรือแท็กซี่เวย์และลานจอดเครื่องบินหรือ apron ท่านหงคำได้กล่าวต่อครับว่าตามแผนที่ได้กำหนดไว้หลังจากเริ่มการก่อสร้างไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนามบินนานาชาติบ่อแก้วจะใช้เวลาสร้าง สิบแปด เดือนแต่เนื่องจากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การก่อสร้างต้องล่าช้าเกินกว่ากำหนด สำหรับการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหอบังคับการอาคารเทคนิคขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งสร้างให้เสร็จตามแผนในเดือนมิถุนายนจากนั้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคมจะเป็นงานวางระบบสื่อสารติดตั้งอุปกรณ์วิทยุการบินรวมถึงสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆคาดว่าการก่อสร้างทั้งหมดจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการสำหรับเที่ยวบินในประเทศได้ก่อนในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้านท่านจื่อซงจงย่าหนึ่งในคณะรับผิดชอบมาตรฐานและความปลอดภัยสนามบินกรมการบินพลเรือนกระทรวงโยธาธิการและขนส่งเปิดเผยรายละเอียดของสนามบินนานาชาติบ่อแก้วว่าได้รับการออกแบบภายใต้มาตรฐาน ซี โอ ดี อี โฟร์ ซี รันเวย์ยาว สองพันห้าร้อย คูณ สี่สิบห้า เมตร สามารถรองรับเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด อี อาร์ Airbus เอ สามสองศูนย์ เอ สามสองหนึ่ง หรือเครื่องบินที่มีขนาดความจุไม่เกิน สองร้อย ที่นั่ง ส่วนอาคารผู้โดยสารถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ หกร้อย คนในเวลาเดียวกัน หรือปีละประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านคน ท่านจื่อซงยังได้กล่าวต่อครับว่าสนามบินนานาชาติบ่อแก้วมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่นเชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำกับพื้นที่ต่างๆอำนวยความสะดวกในการลงทุนท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศสนามบินนานาชาติบ่อแก้วถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ สามร้อย เฮกตาร์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ในเขตบ้านศรีเมืองงามเมืองต้นผึ้งตรงข้ามกับตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนห่างจากย่านพาณิชย์และเขตเมืองของเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห้า กิโลเมตรสัมปทานการก่อสร้างเป็นแบบ บี โอ ที อายุสัมปทาน ห้าสิบ ปีใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี